ตัวต้านทานเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติในการต้านทานการไหลผ่านของกระแสไฟฟ้าทำด้วยลวดต้านทานหรือว่าถ่านคาร์บอนเป็นต้น ซึ่งถ้าอุปกรณ์นั้นมีความต้านทานมากกระแสที่ไหลผ่านก็จะน้อย เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดพาสซีฟแบบสองขั้ว โดยตัวต้านทานทำหน้าที่ลดการไหลของกระแสและในเวลาเดียวกันก็ทำหน้าที่ลดระดับแรงดันไฟฟ้าภายในวงจร ที่เราสามารถที่จะพบเห็นได้ทั่วไปก็คือวงจรไฟฟ้าและวงจรอิเล็กทรอนิกส์ อาจจะเป็นค่าความต้านทานแบบคงที่ หรือว่าค่าความต้านทานแบบปรับค่าได้ มีการออกแบบตัวความต้านทานที่สามารถที่จะแปรผันได้ตามอุณหภูมิ หรือว่าตามแรงดัน หรือว่าเป็นลักษณะของตัวหรี่ไฟ ตัวต้านทานที่ผลิตออกมาในปัจจุบันนั้นมีมากมายหลายชนิด ในกรณีที่แบ่งยึดเอาค่าของความต้านทาน ก็จะแบ่งได้เป็น สาม ชนิด ก็คือตัวต้านทานแบบค่าคงที่ ประเภทที่สอง ก็จะเป็นกลุ่มของตัวต้านทานที่สามารถที่จะปรับค่าได้ และประเภทที่สาม ก็คือตัวต้านทานแบบสามารถที่จะเปลี่ยนค่าได้ ตัวต้านทานแบบคงที่จะเป็นตัวต้านทานค่าคงที่ที่มีอยู่หลายประเภท ซึ่งมักนำมาใช้ประกอบในวงจรทางด้านอิเล็กทรอนิกส์โดยทั่วๆไป สามารถที่จะผลิตตัวต้านทานชนิดนี้ได้จากตัวต้านทานชนิดคาร์บอนแบบผสม หรือว่าตัวต้านทานแบบฟิล์มโลหะ หรือว่าตัวต้านทานแบบฟิล์มคาร์บอน หรือจะเป็นตัวต้านทานแบบไววาลหรือว่าตัวต้านทานแบบแผ่นฟิล์มหนา ตัวต้านทานแบบที่สามารถที่จะปรับค่าได้ โครงสร้างของตัวต้านทานก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับแบบไววาลแต่โดยส่วนใหญ่บริเวณลวดตัวนำจะไม่เคลือบด้วยสารเซรามิก จะมีช่องว่างให้มองเห็นเส้นลวดตัวนำเพื่อทำการปรับเข็มค่อมตัวต้านทานได้ โดยจะมีขาปรับให้สัมผัสเข้ากับจุดใดจุดหนึ่งบนเส้นลวดของความต้านทาน ตัวต้านทานแบบนี้ส่วนใหญ่จะมีค่าความต้านทานที่ต่ำ แต่อัตราการทนกำลังวัตต์สูง ซึ่งโครงสร้างภายในก็ทำมาจากคาร์บอนเซรามิก หรือว่าพลาสติกตัวนำ ใช้ในงานที่ต้องการเปลี่ยนค่าความต้านทานบ่อยๆ เช่นในเครื่องรับวิทยุ โทรทัศน์ เพื่อปรับลดหรือว่าเพิ่มเสียง หรือว่าการปรับลดหรือว่าเพิ่มแสงในวงจรหรี่ไฟ ซึ่งตัวต้านทานนั้นสามารถที่จะนำมาต่อแบบอนุกรมแล้วก็แบบขนาน โดยที่ลักษณะของแบบอนุกรม กระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานทุกตัวก็จะมีจำนวนเท่ากัน แต่แรงดันไฟฟ้าในแต่ละตัวต้านทานนั้นก็จะเป็นสัดส่วนกับความต้านทานของมัน ความต่างศักย์หรือว่าแรงดันที่เห็นตกคร่อมในเครือข่ายทั้งหมด หรือว่าความต้านทานทั้งหมดก็จะเป็นผลรวมของแรงดันไฟฟ้าเหล่านั้น ความต้านทานรวมสามารถที่จะหาได้จากผลรวมของค่าความต้านทานแต่ละตัว สำหรับตัวต้านทานที่นำมาต่อในลักษณะของขนานการขนานกัน ความต่างศักย์แรงดันของแต่ละตัวก็จะมีค่าเท่ากัน แต่ว่ากระแสทั้งหมดก็จะเท่ากับกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวที่นำมารวมกัน